สบายดีสวัสดีค่ะ สบายดี พี่น้องป้องปายหมดสุขุสุคนเด้อแล้วก็สบายดีทั้ง เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศเด้อมื้อนี้น้องตุ๊กจะมาซ้อมเป็นสะใภ้ไทยหนึ่งวัน เออบ่แม่นหนึ่งวันละ คงจะมีเมนูอีกต่อไปเรื่อยๆเนาะน้องตุ๊กจะมาเฮียนเฮ็ด แกงเขียวหวานนี่เนาะน้องตุ๊กเตรียมเครื่องมาแล้วนี่ เตรียมเครื่องมาเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าน้องตุ๊กได้ ได้เครื่องแกงมาจาก เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี หรือว่า P พี พี เอฟ ซี ที่พัก อ่ะ เครื่องมาให้น้องตุ๊กเนาะขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องแกงมาให้น้องตุ๊กเฮียนเฮ็ดอาหารไทยเนาะแล้วก็ เดี๋ยวมื้อนี้น้องตุ๊กจะ จะมาซ้อมเป็นสะใภ้ไทยหนึ่งวัน บ่แม่นหนึ่งวันแล้วแหละ จะซ้อมเฮ็ดอันแกงเขียวหวานเนาะเพื่อจะได้เป็นอันลูกสะใภ้ทางฝั่งไทยได้บ่เนาะว่าซั่น นี่ น้องตุ๊กอะจะมาเฮ็ดแกงเขียวหวานนั่นเอง สาวชำเหนือมาเฮ็ดแกงเขียวหวานจีออกรสชาติเป็นเด้อเนาะทุกคนอืมน้องตุ๊กอ่ะไปซื้อเครื่องมาน้องตุ๊กอาจจะได้เครื่องมาบ่ครบเท่าใดปานเดอเนาะบ่ปาน บ่ได้ครบปานเดอแล้วก็น้องตุ๊กก็ซื้อกะทิมา กะทิปองนี่ประมาณ หนึ่งพันมิลลิลิตร นี่ กล่องหนึ่งสหาพันกีบเนาะเกือบเกือบประเกือบหนึ่งร้อยบาทอืมเกือบหนึ่งร้อยบาท เกือบหนึ่งร้อยบาทถือว่าแพงเนาะ <laughs> บอกง่ายๆถือว่าแพง ไปกันเลยไปปรุงกันเลยทุกคน สิเป็นเอาเด้อเนาะรสชาตินี่เนาะ ทุกคนเครื่องของน้องตุ๊กก็มีเนาะนี่เนาะ เครื่องแกง และกะ กะทิ กะทิแล้วก็มีเครื่องแกงเขียวหวาน แล้วก็มี มะเขือเปราะอืมแล้วก็มีมะเขือพวง ถึงมันจะเหี่ยวไปหน่อยนึงเนาะ <laughs> แล้วก็มีมะเอือด มีสองสีเลยเบือดเขียวกับเอือดแดง แล้วก็เบอร์มะกรูด โหระพา แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็มี สิ้นไก่หรือเนื้อไก่นั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิมา อ่า เปาะซอยมะเขือก่อน ซอยมะเขือเปราะ เราก็แช่น้ำไปเลยเนาะ มันถึงจะบ่ดำ บ่ฮู้ว่ารสชาติจะออกเป็นแนวใดเนาะ สิพอเป็นอันสะใภ้ไทยได้บ่นี่ บอกเลยเด้อ คนเฮาสิมาแกะเครื่องแกงก่อนเนาะ ตัด กันเลยบ่ฮู้ว่าเครื่องแกงเขียวหวานสิเป็นแนวใดตื่นเต้นแนวนึงเว้ย เพราะว่าส่งมาแต่ original เลยเนาะ โอ้ผลแพ็คความดีอย่างนี้มีมีถุงสองสั้นอีก หอม <laughs> หอมมากเลย ว้าวนี่เป็นแบบนี้อู้ คือจิแซ่บคือจิแซ่บแน่นอน เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยเนาะแต่น้องตุ๊กกับเบื้องสูตรมาแล้ว แต่หากว่าน้องตุ๊กฮักเฮ็ดผิดพลาดหรือว่าอ่าจ้ากัน สูตรหรือว่า original ไปนะเด้อกะสวยแนะนำน้องตุ๊กเด้อเดี๋ยวเรามา ปรุงกันเลย ใส่กะทิหน่อยนึงก่อนเนาะ น้องตุ๊กตัดเครื่องแกงก่อนเด้อ เป็นแนวเด้อเนาะ รู้สึกหอมหอม เดี๋ยวน้องตุ๊กผ่อนไฟกัน กะทิมันทำไมกดไวจังเลย เดี๋ยว บึดนึงเนาะ เสิร์ฟไปเลยเนาะทุกคน เอาเครื่องแกงไปเลย บ่ฮู้ว่าถูกบ่เนาะแต่ว่าช่วยบอกเลยเด้อเทื่อหน้าน้องตุ๊กสิเฮ็ดอีก ว้าหอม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  หอมจริงๆ ขอเสิร์ฟอีกเนาะ ใส่ไปครึ่งนึงเลยทุกคน ไม่รู้จะเป็นยังไง โอ้เขียวๆดีเบย แล้วก็หอมอีก อุ้ยเป็นตาแซ่บสิ ผัดไปอีกหน่อยนึงเนาะหอมๆจ้ะทุกคน ว้าหอม คือสิแซ่บ อืมหอมหอมหอม ครั้งแรกเนาะครั้งแรกในการเฮ็ดแกงเขียวหวาน น้องตุ๊กว่าน่าจะได้แล้วพี่บอก หรือว่าต้องผัดอีกเนาะ หอมมากกลิ่นมันนะ ป้าคือสิแซ่บ ขอเอาไก่ลงเลยเนาะ หอมจริงๆกลิ่นเตะดังไปสามบ้านแปดบ้าน โอ้ยหอมแซ่บ โอ้ย แซ่บ แซ่บจริงๆ น่าแซ่บ แซ่บจนนั่นกลิ่นหอมจนจ้ามเลยเนาะทุกคนโอ้ คือแซ่บอ่ะ ครั้งแรกเลยเนี่ย หอมจริงๆน้องตุ๊กขอซื้อกะทิลงไปก็เด้อเพราะว่าไก่เฮาก็หั่นเรียบร้อย เทกะทิลงไปเลยจ้า เขาเจ้าว่าฟดแล้วคนใดเนาะไก่นี่นะ โอ้น่ากินมากอ่ะ โอ้ย ต้มไก่ก่อนเนาะ นี่ทุกคน อุ้ยน่าอร่อยมาก ข้นๆเลยโอ้ย ใส่น้ำปลาก่อน ขอใส่เป็นเกลือแทนเนี่ยเนาะ ใส่ใส่น้ำปลาก่อนนิดนึง เขียวเลยทุกคน ตื่นเต้นนะเด้อขนาดนี้เนาะ ขอใส่ลูกชิ้นไปเลยเด้อทุกคน จะได้ไหม หรือให้เนื้อไก่เปื่อยก่อน ใส่ลูกชิ้นไปเลยจ้า อู้น่าอร่อยน่าแซ่บ น่าแซ่บน่าแซ่บน่าแซ่บ เมียไปกระเดิดเนาะ อย่าหัวไก่เปื่อยเลย โอ้ยคือว่า ฟดแห้งๆเว้ย ทุกคนไก่ที่น้องตุ๊กซื้อมาน้องตุ๊กก็บ่ได้ซื้อเบิดเด้อ น้องตุ๊กใส่ครึ่งหนึง ตีนไก่เปื่อยแล้วบ่ ไก่ยังบ่เปื่อยไก่หยาบติบ่ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนึง เดี๋ยวนี้มันฟงถึกเสื้อน้องตุ๊กหมดละ เปิดไฟเบาๆแต่ทำไมเหมือนแรงจังเลย เอามะเขือลงไป ใกล้น่าจะสุกแล้วแหละ ใส่มะเขือแล้วใส่มะเขือพวงต่อเลยนะ โอ้น่ากินจังเลย ขอชิมก่อนเด้อ ขอชิมก่อนว่ารสชาติเข้ากันบ่ อืมน้องตุ๊กขอใส่น้ำปลาอีกนิดนึง บ่นิดละล่ะน้องตุ๊กว่า ใส่รสดีอีกนิดนึง ถ้าแกงบ่ใส่น้ำตาลก็ได้ว่าทุกคน บอกน้องตุ๊กเด้อเด้อเพราะว่าแม่น้องตุ๊กบ่มักหวาน อ่ะใส่ ใบมะกรูดแล้วก็มะเขือลงไป มะเขือต้องสุกบ่หรือว่าบ่สุกก็ได้หรือว่าเป็นแบบชอบแบบเปื่อยๆนิดนึงหรือว่าต้องเปื่อยเลยเนาะทุกคนบอกน้องตุ๊กเด้อ อันนี้คือครั้งแรกเนาะ <laughs> อาจจะมีครั้งต่อไปถ้าว่า ถ้าว่ามี <laughs> เออมี ซ้อมไว้นะ แต่ว่าน้องตุ๊กรู้สึกว่าน้องตุ๊กคนตลอดเลยนะ น้องตุ๊กว่าจะทำนิดเดียวทำไมถึง เต็มหม้อเลยจ้ะ มะเขือน่าจะเปื่อยแล้ว อือหือหอมจริงๆขอชิมอีกก่อนเด้อ คนมาเด้อมาซิมแกงเขียวหวานให้น้องตุ๊กเด้ ชิมก่อน ว้ายตกใส่มือละ แซ่บแบบรสกลมๆเลย บ่ต้องใส่แป้งนัวก็แซ่บ ไม่ต้องใส่แป้งนัวก็แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ชิมอีกก่อนเด้อ รู้สึกแบบขอขอกินลูกชิ้นแล้วกัน แต่ว่าชิมอยู่จองนี้เพราะว่า บ่ฮู้ว่ามีใครกินนมน้องตุ๊กเด้อ เสียมารยาทเนาะเดี๋ยวขอไปเอาซ้อนกลางก่อนเด้อ น้องตุ๊กขอไปเอาซ้อนกลางก่อนแป๊บ มาแล้วจ้านี่เดี๋ยวจะมาซิมให้เบิ่ง ถึงเวลาซิม ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ขอซิมก่อนนะจ๊ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวไปเฮ็ดต่อให้มันเสร็จก่อน อืมทุกคน ปิดไฟแล้วก็เอาโหระพาลงไป ใส่โหระพาเยอะนิดนึงนะจ๊ะ มีมะเขือพวงอยู่นี่ด้วย ใส่อีกเนาะ ใส่โหระพาอีกนิดนึง ว้า แซ่บ รสชาติรสชาติถึงใจเลย ขอปิดก่อนเด้อโอเคเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวมากินกันทุกคน บ่ท่าใส่แป้งนัวเลย เสร็จแล้วนี่แกงเขียวหวานของน้องตุ๊ก พอจะเป็นสะใภ้ทางพังไทยได้บ่นี่ ถึงเวลาแห่งการกิน แค่ถ้ามีเลือดไก่กับตีนไก่สิอีกสิแซ่บเนาะ นี่ขนมจีน หรือว่าข้าวปุ้นนั่นเอง แล้วก็ตักแกงเขียวหวานของน้องตุ๊กใส่ลงไป น่าอร่อยน่าแซ่บ น่าอร่อยมากเลย แต่งจานนิดนึง ด้วยมะเขือ เสร็จแล้วจ้า มากินกันเลย มาจ้า กิน ขนมจีนแกงเขียวหวาน จะเป็นยังไงเนาะ แม่มาซิเมืองแม่
มาห้ามอ่านซอยได้ดู
ห้ามเด้อ
ขอตรง
เขามาส่งแม่ละ
แม่นดื้อตัวอันกลัว
แกงเขียวหวานเอ้ย
ใต้เขี้ยวเถะเขี้ยวหวานเนาะ
เอาก็แกงเขียวหวานเอ้ย
ซีมึงดู พวงเยอะนี่โอ้ซีมา โอ้บ้านแถบ้านมา
ลูกเสื้อน้ำตาลบุเสื้อน้ำตาลแม่เขาสิมัก หวานเองเหรอ
อืม
น้ำปลาจะเต็มบ่ เข้มเลย
เข้มแล้วเด็
สรุปแซ่บบ่
แซ่บอยู่ขันมาบ่หวานน่ะ
แซ่บอยู่ค่ะบ่หวาน
อืม แซ่บอยู่ขันมาบ่หวานน่ะ
บ่เสื้อเนาะ แกงเถอะนะบ่เสื้อ
แต่ว่าหวานเฮง แม่ละบ่มักหวาน ลืมรสน้ำพอ
สำหรับลุงนะแซ่บ แซ่บแล้ว มันเผ็ดๆเนาะ
เผ็ดเผ็ดมันมัน
เผ็ดๆมันๆ
ให้เผ็ดเผ็ดมันมันเราจะเสื้อบ้านมันจะแซ่บ ดูเนื้อซ้ำมาส่งอ่ะ
อืมมันชอบหมูอ่ะ อืมครับ เธอนาบ่ต้องเส้นน้ำตาลเนาะ
อืม บ่เสื้อน้ำตาลสิกินน้ำอยู่
<laughs> แสดงว่าเส้นนี้เส้นน้ำตาลกินนะบ่ แซ่บอยู่เครื่องแกงเขา original
เสื้อเม็ดห่อเลย
บ่ แซ่บแซ่บแซ่บทุกคน มันมันเป็นแบบ อ่าน้องตุ๊กเฮ็ดเหมือนเค็ม เค็มน้อยนึง หวาน แล้วก็ ออกออกเผ็ดๆน้ำเครื่องแกงเนาะ แล้วก็มันๆกะทิ คุณแม่ว่าถ้าบ่ใส่น้ำตาล แซ่บทั้งจีเลยว่าซั่น แต่ว่าใส่น้ำตาลแล้วแม่บ่กิน แล้วใครจะกินช่วยน้องตุ๊กเนี่ย เยอะขนาดนี้น่ะ แซ่บ สำหรับน้องตุ๊กเป็นคนที่มักกินหวานเด้ น้องตุ๊กแบบรสนี้โอเค เครื่องแกงก็หอมแซ่บ แล้ว แต่ว่าน้องตุ๊กบ่เคยกินแบบ อันนี้คือครั้งแรกที่เฮ็ดแล้วก็ เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนาะ แต่เทื่อหน้าน้องตุ๊กสิบ่ใส่น้ำตาลเลยเฮ็ดแล้วบ่ใส่น้ำตาล ปรุงเธอแบบอันเขารส <laughs> เขารสที่ตัวเองอยากกินเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ารสชาติ original เขา น้องตุ๊กเบิ่งนำคลิปมันเห็นนั่น เอ่อเห็นเขาเจ้าใส่น้ำตาลน้องตุ๊กก็เลยใส่น้ำตาลปี๊บไปน้อยนึงเนาะ
โอ้ย มันนึ่งไอ้ศพเป้ามาเสื้อแม่นี่
อืมแซ่บ คลิปนี้น้องตุ๊กกะสิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเลยเนาะ อืมแซ่บหลายบ๊ายบาย